เธอไปอยู่ตรงแม่ไหมเพราะ
น้อง
นั่นน่ะสิ
เธอถ่าย ไอ้เจ้าเยอะ
หยี
ค่ะ ไหนใครอีกครับ
วันนี้กรีดเต็มที่กันเลยนะ
แม่เข้าไปแล้วกูเข้าเองก็ได้มา
สนุกอะวันเนี้ย
สนุกไหมสนุกไหม
สนุกคิวมั่วมากเลยสนุกมาก
ถ่ายไปเถอะ ถ่ายแกถ่ายหมดทุกคนใช่ไหมเอาไปส่งเลย
เดี๋ยวไว้เอามาแจกนะข้าวเกรียบ อันไหนอีกครัช
เอาไป มาเข้าทางนี้ก็ได้นะคะ
เมื่อคืนเรตติ้งออกอะนะยี่สิบฝันไง
อ่ะแจวเชิญ
เหนื่อยลูก
โอ้ใช่ค่ะ
เล่นกับสอง
กี่เรื่องรวมกันคะเดี๋ยวได้ยี่สิบ
เอาไป
ได้แล้วได้แล้ว
อ่ะเชิญค่ะ เข้าทางนี้นะ เข้าทางนี้นะ จะได้ไม่งงนะคะ
อีกคนที่บอกคิวถ่ายยังคะ
ถ่ายแล้วค่ะ อีนี่ถ่ายแล้วค่ะ
ดีมากค่ะ
อ่ะเชิญค่ะ ออกทางนู้นเลยค่ะ ออกทางนู้นค่ะ เดี๋ยวตีกันค่ะ
เออ ออกเป็นวนๆไป
ต่อนะคะ แล้วออกทางนู้นนะคะ
อะไรสองขากล้องปุ๊บ
กล้องไหนกล้องเนี้ย กล้องนี้ใช่ปะ ขวางนะ
กล้องแม่ เอากล้องแม่ไปเลย
เขาต้องถ่ายให้หมดเลยมันมันโตไม่ได้มันหาย
อ่ะ เชิญค่ะ เชิญค่ะ
หยีหยีไหวนะคะหยี สูงขนาดนั้นอะเอาเอาตายแล้ว
ทำลายล้างค่ะ
อะไรเหรอ อันไหนพี่ปิ๊
กล้องแม่ค่ะ
ก็แม่หมดเลย ก็แม่หมดเลยแล้วกัน อ่ะเชิญค่ะ หลายแชร์แล้วค่ะ
ได้แล้วค่ะ
ออก
อืมไม่แต่งตามหยีเป้แล้วมีแบบอันไหนคะ
ก็พยายามกันมาตั้งแต่เจ็ดโมงครึ่งเพื่อจะมาติดกิฟต์นี่แหละ
โหเราไปแขวนไวนิลตั้งแต่กี่โมง
ไว้ดิ ไว้เจ็ดโมงครึ่งเจ็ดโมงครึ่ง
เราไปที่โอ่งไหมยังคะ
ยัง
ยังค่ะอ่ะเชิญค่ะ
ช่างเถอะ
อลังไหมเธอ
ต่อไปใครคะเดิน
ไวนิ้วเป็นไง
น่าร
รันมาเลยัค่ะ
ก
น่ารัก รักปะล่ะ
ตัวเท่ากับไอ้สเตนดี้เลยอ่ะ
มาตั้งแต่กี่โมงนะเจ็ดโมงครึ่งใช่ไหมโอเค
อาทิตย์ยังงงเลยว่ากล้องอาทิตย์ของใคร
อาเชิญค่ะ เข้าทางนี้นะคะ
โอเคนะคะ เอากล้องนี้หมดเลยแล้วกัน
เข้าเลยค่ะ
มาเข้ามาเข้ามา
ใครต่อเชิญค่ะ เชิญค่ะ
อุ้ยกระเป๋าอยู่หลังห้อง
เอาเลยเอากล้องไหนวะ
รอกล้องนี้กล้องนี้กล้องนี้หนึ่งสองสาม
เอออุทาน
แหม
โอเค
อ่ะเชิญค่ะ
อุทานให้อุทานเป็นหยี
หยีนะหยีเออโอเค
หยีอย่างเงี้ยเออ
แม่แต่นะอุทานมาก
หยีล่วงเออ
เชียร์รักเชียร์
แบะอันนั้นคำอุทานเหรอโอ้ยสวนี่น่ากลัวจริงๆ
กล้องนี้กล้องนี้ได้แค่นี้
เอากล้องแม่นั่นแหละ
โอเคสองรูปแล้วไปกัน
อ่ะเชิญค่ะ
ไอ้แล้วแล้วชอบสมัย
นุกันเน่า
ต่อเปล่าอ่ะ
เฮ้ย
ไป
ผักที่เธอโผล่หัวจากรถอ่ะ ที่เธอแกล้งผู้ชายอ่ะ
เองนะ
รูปหนึ่งค่ะหนึ่งสองสาม
อ่ะเชิญค่ะ
อาทิตย์ถ่ายให้หนูหน่อยนะ
ไปไหนมาทำไมไม่ได้ดูละครตัวเอง
ลงไปหาแม่หมอน
รูปรูปขวางหมดเลยนะ รูปนี้ไม่ได้
โอเคให้อภัย
อ่ะ
เจ๊หมอนก็
แล้ว
พ่อหัวเราะอ่ะ
โอเค